สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะครับมาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนๆวันนี้นะก็มาดูราคาบิทคอยน์กันนะครับ ไม่ว่าเมื่อวานนะครับก็ เมื่อวานกับวันนี้นะมันอยู่ใกล้ๆเส้น cycle มากๆนะครับนี่นะเส้น cycle คือเส้นนี้นะครับก็ที่ตีกันไว้เนี่ย น่าจะไปถึง cycle แล้วนะครับประมาณนี้เลย ซึ่งก็ราคามันก็ตุยๆนะมันทรงมันอึนมากเลยนะครับเพื่อนเอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวในแท่ง day เนี่ยมันก็ปิดเขียวนะครับ เดี๋ยวปิดตาก่อนนะอ่ะเนี่ยนะครับ แท่ง day มันออกเขียวๆนะครับก็ แต่ยังไม่ได้มีสัญญาณแบบสัญญาณซื้ออะไรชัดเจนนะครับ แต่ MACD นะครับเริ่ม cross แล้วนะเพื่อนๆลองดูนี่เห็นปะ MACD โซนล่างนะครับ cross เรียบร้อยนะครับถ้าอินว่ามันเป็นจังหวะอย่างนี้นะครับเนี่ย จังหวะคล้ายๆโซนตรงนี้นะครับก็ ควรจะต้องซื้อนะครับ แต่ถ้าคิดว่ามันจะลงต่อนะครับก็อย่าเพิ่งซื้อก็ได้นะครับมารอมันยังมีเป้าล่างอยู่แหละนะครับเป้าล่างอยู่ที่ 54,000 ตรงนี้ ยังไม่ลงมานะครับก็มีได้2แนวนะครับเบรกขึ้นไปเลย หรือเบรกขึ้นไปก่อน แล้วย่อกลับลงมานะครับก็เป็นได้ทั้ง2รูปแบบนะครับเนี่ยนะจังหวะคล้ายๆโซนตรงนี้ถ้าเกิดเบรกขึ้นไปเลยนะครับปุ๊บ มันก็อาจจะต้องตีไปอีกลูปหนึ่งนะครับแล้วค่อยลงมานะครับตรงนี้ไม่มีใครรู้นะว่าหน้าตากราฟในอนาคตมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ เรียกว่าลุ้นๆกันดูนะครับตรงนี้นะว่าถ้าเกิดว่าขึ้นไปได้นะครับก็มีสิทธิ์จะมูลได้นะครับผมเองอินนะครับอินเรื่องของ cycle นะครับตอนนี้ก็ตี cycle ไว้นะครับลอก cycle เดิมมานะครับไม่รู้ว่ามันจะหลอกเรา อีกหรือเปล่านะครับ รอบที่แล้วหลอกกันไปแบบ นะเข้มๆเลยนะครับโดนไปเข้มๆรอบนี้นะครับก็ถือว่าเข้าได้ต่ำกว่ารอบเดิมนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะได้กำไรเยอะขึ้นนะถ้ามองแง่ดีถ้ามองแง่ร้ายก็คือ อาจจะเป็นดอยรอบที่2นะครับถ้าใครแหยงมือก็อย่าเพิ่งเข้าก็ได้นะครับ เอาเป็นว่าประมาณนี้นะซึ่งตอนนี้เอาแบบในมุมผมนะผมกดแล้วนะครับเริ่มทยอยสะสมนะครับสะสมเรื่อยๆนะครับประมาณ 3-4-5 วันโซนนี้นะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะออกท่าคล้ายๆโซนตรงนี้นะครับ โซนตรงนี้ accumulate รอบนี้นะครับก็ ซื้อ 3-4 วันโซนล่างตรงนี้แหละนะครับมันกำลังไต่ EMA 21 อยู่นะครับ ในโซนนี้นะครับนี่ คล้ายๆตรงนี้นะครับ ถ้าพอมันขึ้นไปแล้วก็ไปหาจังหวะขายเอานะครับ หรือจะ run trend ยิงยาวก็ได้นะครับ อินดี้ต่างๆ ก็ถ้าเกิดเป็นจังหวะอย่างนั้นเนี่ยอินดี้พวกนี้นะ MACD ก็จะ cross เหนือน้ำนะครับ ถ้าเกิดขึ้นไปโซน 64,000 65,000 แล้วเนี่ย MACD ใน Time Frame Day ก็จะขึ้นเหนือน้ำนะครับ ก็น่าสนใจอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ Sto นะครับ Stochastic นะครับ ก็เริ่มนะครับหักหัวขึ้นนะครับ ให้เพื่อนดูนี้นะครับ วันนี้นะครับก็ปิดแท่งมาเนี่ยมันยังอยู่แถวยังไม่ cross 50 ขึ้นไปนะครับ ก็ รอดูนะว่ามันจะออกท่าไหนนะ ผมก็ไม่กล้าpredict กราฟแล้วแหละนะครับ ตรงนี้ oversold เรียบร้อย ตรงนี้ยังไม่ overbought ย่อลงมาอาจจะมี overbought ในคลื่นลูกหน้านะครับ มาดู time frame ย่อยกันดีกว่านะครับแต่ว่าตรงนี้นะที่มองขึ้นไปเป็นชุด A นะครับ ตรงนี้ A B C X A B ถ้ามี C ขาหนึ่ง ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะ ก็น่าสนใจอยู่นะครับ ถ้าเกิดมันหักหัวลงตรงนี้นะครับ แต่ถ้ามันไม่หลุดตรงนี้แล้วนะครับ ก็คือมันน่าจะยิงขึ้นเลยนะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนๆระมัดระวังนะว่ามันจะมีอีกหนึ่งคลื่นนะครับ น่ากลัวเหมือนกันนะคลื่นอีกคลื่นหนึ่งบางที แต่ว่าผมว่านะ มันจะเป็น channel วิ่งออกข้างนี่แหละนะครับ อาจจะเป็นแบบ complex ออกข้างนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรหลุดออกมารุนแรงนะครับ ก็ ชุดนี้นะครับเป็นชุด sideway ที่กินเวลาค่อนข้างนานแล้วนะครับ ก็มีสิทธิ์นะครับที่มันจะพุ่งเริ่มพุ่งพุ่งขึ้นนะครับ ก็มองเป็นชุดยิงขึ้นได้นะครับ ก็คือถ้ามองเป็นแนวขึ้นนะครับ ตรงนี้เป็นคลื่น A นะครับ ตรงนี้อินว่า A B C ตรงนี้คือจบแล้วนะครับ นับเป็น B นะครับ ถ้านับประมาณนี้นะครับ ก็ run แบบ moon moon ขึ้นไปได้อยู่นะครับ ก็คือเราจะได้ราคาขา C ที่กึ่งๆว่าจุดเริ่มต้นนะครับ ขา C ชุดนี้นะครับ ก็อาจจะต้องย่อยไปดูใน time frame ย่อยนะว่ามันวิ่งเป็น pattern ไหนนะครับ ผมเดานะครับว่าตรงเนี้ยมันขึ้นเป็น A นะครับ หรือไม่ก็เป็นคลื่น1นะครับ อาจจะไป เหมือน test ยอดตรงนี้นะครับ แล้วถ้ามัน test ไม่ไหวนะครับ มันจะย่อลงมา มันก็จะมีโอกาสให้เรามารับโซนนี้ได้อยู่บ้างนะครับ เว้นแต่ว่ามันแบบเหมือนมัน break แนว trend line ตัวนี้ ขึ้นไปเลยนะครับ ก็จะมีผมว่าตรงเนี้ยมันจะไปแถวแถว60,000ต้นๆก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าเบรกไปเลยไหมนะครับ ที่ว่า break เนี่ยคือ ถ้า break คือ confirm ว่าตรงเนี้ยมันน่าจะ จบขึ้น B นะครับ แต่ถ้าไม่เบรกนะครับ ก็อาจจะต้องรอลุ้นนะครับว่าตรงเนี้ยมันมีคลื่นหนึ่งหรือเปล่านะครับเนี่ย ถ้าโซนนี้ลงมาต่ำๆแถวๆนี้นะครับ ก็น่ากดอีก 1 ไม้นะครับ นี้ในมุมผมนะครับ แต่ทีเนี้ยถ้าเอาแบบ firm ๆเลยนะครับ ผมว่า ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีของนะครับ หรือแบบแยงๆมืออยู่นะครับ ถ้าจะรอกดเนี่ย ผมแนะนำว่าให้รอเบรกเส้นตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ย่อกลับลงมา อาจจะมารับตรงนี้หรือมารับโซนตรงนี้นะครับ แล้วยิงขึ้นเนี่ยก็น่าสนใจนะครับตรงนี้นะ ไม่รู้ว่ารูปแบบ pattern มันจะมาเป็นอย่างนี้ให้เรารับไหมนะครับ เพราะใน 4H เนี่ยตอนนี้นะครับ มันก็เรียกว่า วิ่งเหนือ EMA 21 ของ Time Frame นี้ไปแล้วนะครับเนี่ยนะ ในโซนตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดมัน ใจร้ายนะกันนะทำท่าเดิมตรงเนี้ยปืดลงมาอีกคลื่นหนึ่งนะครับ ก็ตรงเนี้ยจะเป็นจุดรับที่สวยอยู่นะครับ ก็คือถ้าลงมาให้แถว 58,000 57,000 ตรงเนี้ย ผมจะกดอีกสักทีหนึ่งอ่ะ พูดแล้วก็วาง alert ไว้นะครับ กด future นี่แหละนะครับ 58,500 สร้างไว้ก่อนนะครับ สร้าง condition ไว้นะครับ ถ้าขึ้นไปนะครับ แล้วก็วางตรงนี้ไว้นะครับ เบรกชุดกลางตรงนี้เลยนะ 60,000 62,000นะครับ วางไว้ที่ 62,000 แล้วกันนะครับ ถ้าเบรกชุดนี้ขึ้นไปได้ก็ถือว่า น่าจะ complete ชุด correction ชุด B นะครับ ประมาณนี้ คิดว่านะ อันนี้ก็เป็นแค่แนวคิดนะครับ มันก็ดูเบรกหัวตรงนี้ scenario จะประมาณนี้นะครับ ลงมาต่ำผมก็จะรับเพิ่มนะครับ เอาเป็นว่าประมาณนี้เลย ส่วนในชุดคลื่นย่อยนะครับ เป็นชุด 1 ชั่วโมงนะครับ ตัว 1 ชั่วโมงเนี่ยก็ ตรงนี้เนี่ยมันก็ตุยๆนะครับ มันก็ยังไม่ได้เบรก 59,000 ไม่ได้เบรก 60,000 ขึ้นไปนะครับ แต่ ดูเหมือนจะมีแรงนะ มีแรงค่อนข้างเยอะนะ ในตอนนี้นะครับ ดูแบบเหมือนมีความอยากที่จะไป test 61,000 นี่แหละ ค่อนข้างสูงนะครับ ชุดเนี่ยมันจะเป็นชุดอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้ไม่รู้ 1 2 3 4 5 อย่างนี้หรือเปล่านะครับ เป็นหัวของตัว C นะครับ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยสวยนะครับ ก็คือเราแค่ วัดทิ้งไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวมารอดู ใน ถ้าเราประมาณการนะครับ ก็วันอาทิตย์ช่วงบ่ายๆนะครับ ประมาณบ่าย 2บ่าย 3เนี่ย มันควรจะต้องดีดขึ้นไปชนนะครับ จริงๆบางทีเที่ยงเนี่ยมันก็ชนแล้วนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะ ถ้าเราประมาณอย่างนี้นะครับ 57 ช่อง อ่ะวันพุธนะครับ คืนวันพุธนะครับ ก็จะมารับแถวๆตรงนี้นะครับ ไม่รู้มันลงมาให้หรือเปล่านะ อ่ะวันพุธก็จะเป็นวันน่ากดอีกวันหนึ่งนะครับ ก็เพื่อนๆลองดูกันแล้วกันเนาะว่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับผมแค่ประมาณเอานะครับแต่ตอนวันนี้นะครับถ้าอยากกดก็คือผมว่าก็กดได้เลยนะครับอันนี้นะ ก็เป็นว่าท้ายคลิปนะครับสรุปอย่างนี้นะครับว่าในแท่ง day นะครับมันก็เขียวแบบเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่า มันจะมีสัญญาณที่สัญญาณบวกเล็กๆนะครับเป็นไม้กึ่งๆว่าถ้าของลุงฉลกพูดเนี่ยมันจะเป็น pre buy นะกึ่งๆประมาณนั้นนะครับก็คือตัว MACD cross เนี่ย cross กับ signal line ของ MACD เนี่ยมัน cross กันแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังอยู่ใต้น้ำนะครับก็เรียกว่าเพื่อนๆสามารถกด 1 ไม้ได้อยู่นะครับแล้วก็ถ้ามันวิ่ง MACD มันวิ่งขึ้นเหนือน้ำก็ค่อยกดเพิ่มอีกไม้หนึ่งก็ได้นะครับซึ่งตอนนี้นะครับอินดี้ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือ Sto นะครับ Stochastic เนี่ยอยู่ต่ำ50นะครับก็ถ้า อินตาม cycle นะครับผมเคยทำคลิป cycle ไว้แล้วนะครับก็คืออยู่ในอีกช่องนะ Everyday Trade นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มองว่าถ้าเกิดเอา Sto cross 50เนี่ยเป็นจังหวะซื้อเนี่ยก็ใช้ได้อยู่นะครับวันนี้มันยังไม่ได้ cross นะครับแต่ว่าคิดว่าพรุ่งนี้นะครับถ้าปิดแท่งเขียวแท่งหนึ่งนะครับมันจะเริ่ม cross นะครับก็คือ cross จาก ต่ำ50 ขึ้นไปเหนือ 50 นะครับก็เป็นจังหวะลุ้นนะครับให้มันขึ้นไป overbought นะครับก็จะมีเราก็จะได้ของที่ราคาค่อนข้างต่ำนะครับเพื่อนๆคนที่จะเข้านะครับก็ไปหาจุด stop loss ที่ดีๆนิดหนึ่งนะครับก็เรียกว่าถ้าเกิดมันไปไม่ไหวก็อาจจะต้อง stop ออกมาก่อนนะครับแต่ว่าวันนี้นะแท่ง day ก็ดูดีประมาณหนึ่งนะครับก็เรียกว่าเป็นจุดที่วัดใจนะครับว่าแท่งหน้าแท่งถัดไปหรือใน week หน้านะมันจะกลับมาเขียวแล้วก็ยืนเหนือ 60,000 นะครับวันนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับอ่ะส่วนในชุดคลื่นย่อยนะครับในมุมมองผมนะมันเป็น correction น่าจะเป็นชุดABC นะครับคลื่น A เนี่ยวิ่งจบไปแล้วคลื่น B ก็กึ่งๆตุยๆนะว่ามันจะจบหรือเปล่านะครับก็ตอนนี้เนี่ยมันก็ลุ้นว่าคลื่นชุดถัดไปอาจจะเป็นคลื่น C หรือถ้ามันแปลงร่างกลายเป็นคลื่น3ก็ได้นะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เราก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะเป็นคลื่นชุดไหนนะครับทีนี้จังหวะในชุดคลื่นย่อยอ่ะมันก็จะมีสวิงขึ้นสวิงลงนะครับก็ถ้าใครอยากจะเล่นในชุดคลื่นย่อยหรืออยากจะลองดูอะไรอย่างเงี้ยครับก็มันจะมีช่วงเวลา timing นะอยู่ประมาณสัก เที่ยงวันนี้นะอาจจะขึ้นไปทำ high แล้วก็ช่วงประมาณวันพุธหน้านะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอันนี้เป็นการเดานะครับช่วงประมาณวันพุธหน้าเนี่ยน่าจะมีจังหวะให้เรากดซื้อซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ต้องดูอย่างอื่นประกอบด้วยนะครับถ้าเกิดมันรูดหล่นลงมาเลยเนี่ยก็จังหวะวันพุธเนี่ยไม่รู้เดี๋ยวต้องดูในหน้างานอีกทีหนึ่งวันนี้เนี่ยเราประมาณการจากตัวหน้ากราฟของชุดที่มันผ่านมาในวันนี้นะครับอ่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ipitch Studio นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับไปกาว ในช่อง Everyday Trade กันต่อนะครับ ผมอัพคลิปลงในช่องนู้นด้วยนะครับ จะเป็นคลิปที่ไม่ได้เหมือนกับของช่องนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะอัพ indicator ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ strategy อะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในช่อง Everyday Trade นะครับ โอเค ก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ